สวัสดีนะครับวันนี้นะครับร้าน JS เจริญยนต์นะครับมี SUZUKI K หนึ่งร้อยยี่สิบห้า K หนึ่งร้อยยี่สิบห้า M สาม นะทะเบียนพร้อมโอนนะครับภาษีคัดเกินนะก็เดี๋ยวมารีวิวคลิปเสียงอีกทีนึงนะครับรถคันนี้นะครับรถขับใช้งานได้เลยนะครับระบบไฟติดครบนะครับผมคันสตาร์ทคันเกียร์ไม่มีเชื่อมนะครับเครื่องดีนะครับออโต้ลูปคันนี้ใช้ผสมถังนะครับผม นี่นะครับ สวยๆนะครับ แห้งๆเดิมๆนะครับผมเบรกหน้าเบรกหลังใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวรีวิวคลิปเสียงนะครับ ก็สวิตช์กุญแจคันนี้แปลงระบบไฟ ที ดี ไอ แล้วนะครับเวลาจะใช้งานนะครับเปิดก๊อกอย่างนี้นะครับ เวลาจอดแล้วก็ปิดนะครับผมกันน้ำมันท่วมนะครับ นี่นะครับก็สตาร์ทได้เลยนะครับสตาร์ทเช้าๆก็ดึงโช้คหน่อยนะครับมีโช้คให้ดึงก็ดึงโช้ค นี่เครื่องเดินเบานิ่งมากนะครับ นี่นะระบบไฟครบหมดเลยนะครับ เครื่องดีเลยคันนี้เครื่องดีมากนะครับ ขับใช้งานได้เลยนะครับระบบไฟก็แปลง ซี ดี ไอ แล้วนะครับผม ก็ถ้าจะใส่แบตเตอรี่นะครับก็เพิ่มสามร้อยนะครับเดี๋ยวใส่แบตเตอรี่ให้ลูกนึงนะครับผม เนี่ยเครื่องเดินเบานิ่งมากไม่ดังเลย อืมประมาณนี้เลยนะครับสวิตช์สวิตช์เกียร์ว่างก็มีไฟนะครับ นี่ในไฟสวิตช์เกียร์ว่างนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทอีกทีนึงนะครับ สตาร์ทง่ายครับคันนี้ นี่ ทีเดียวติดนะครับสตาร์ทเช้าๆก็ดึงโช้คนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับเวลาจะจอดนะครับ ดับสวิตช์กุญแจนะครับแล้วก็ ปิดก๊อกน้ำมันอย่างนี้นะครับผมกันน้ำมันท่วมนะครับก็ประมาณนี้นะครับโดยรวมนะครับสนใจก็โทรที่เบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปดนะครับผม